Vlad and Niki.
เฮ้ยภูเขาไฟ เจ้าเต่าเดี๋ยวฉันช่วยเอง โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยฮะมีคนขอความช่วยเหลือนิกกี้นี่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนิกกี้ทำไมพื้นมีแต่ลาวาเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวพี่ช่วยเอง ช่วยผมด้วย
โอ้ อ๋อ นิกกี้เดี๋ยวพี่ช่วยเอง
โอ้
โอ้ นิกกี้เดี๋ยวพี่ช่วยเอง ว้าวว้าวว้าว อ้า รอก่อนนะนิกกี้เดี๋ยวพี่ช่วยเอง ฮึบ
ช่วยผมด้วย
ลาวา
อ๋อ ข้าวโพดคั่ว
ฮะ
นิกกี้ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ยเร็วเข้าเร็วเข้า
หมดแล้วเหรอ ฮ่าฮ่า เราจะทำยังไงกันดี
แง แง แง
แม่ครับช่วยด้วยฮะ แม่ช่วยด้วยแม่ช่วยด้วย แม่ครับ ว้าวไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวแม่กลับมา เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า โอ้ลูกรักช่วยได้แล้วโอ้ วิ่งวิ่งลาวาเต็มพื้นเลย
เร็วเข้าครับแม่
เยี่ยมนิกกี้1 2
แม่ครับเดี๋ยวผมช่วยเอง
ลาก่อนเจ้าลาวา ว้าว ดูนั่นสิ เย้
แม่คะ
วันนี้เรามีแผนใหญ่มาทำกันจ้าแปรงฟัน นั่งรถ เล่นทราย กินผลไม้ สนุกสนาน
Okay. Okay.
โอ้โอเค มาทำไอศครีมกันดีกว่า โอเคไหมจ๊ะ
ไม่เห็นทำได้เลย
อันนี้สีขาวสำหรับลูกนะ
ครับ
จ้า ใส่ลงไปเลย แล้วก็ราดช็อกโกแลตด้านบน
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
<laughs>
ยังก่อน เสร็จแล้วหนึ่งอัน ชอบสีชมพูไหมจ๊ะ
ครับ
โอเคจ้ะ
1 2 3 4 5
เย้ แตะมือ เก่งมาก เร็วเข้า ว้าว ดีเลย1 2 3เราต้องเอามาอีก เร็วเข้า แล้วก็เยี่ยมเลย1 2 3 4เก่งมาก โอเค
Okay.
ทางนี้
โอเค ทางนี้ แล้วก็จอดตรงนี้ด้วยนะ ที่จอดอยู่ตรงนี้ เล่นรถ เสร็จแล้ว เราต้องมีอาหาร
ใช่
โอเคไปดีกว่า มาทำสมูทตี้กัน
เย้
โอเค โอเคกล้วย โอเค แม่ชอบนะขอแปะมือหน่อยโอ้เย่ทำสมูทตี้เสร็จแล้ว อือหือ มาทำปาร์ตี้ฟองสบู่ดีกว่าเย้
ได้ฮะ
ว้าว
ฮู้
โอ้ ว้าวสับปะรดน่ารัก ฮะ ฮะฮะฮะ ฮะ ฮู้ ปาร์ตี้ฟองสบู่เรียบร้อย สิงโตล่ะ โห ฮิปโป
ฮิปโปโปเตมัสฮิปโปโปเตมัส
โอ้เย่ ชอบฮิปโปโปเตมัสไหม
ชอบฮะ
โอ้แม่ก็ชอบจ้าว้าว แล้วก็มีช้างด้วย ดีจัง อูฐโอ้เย่อ่านหนังสือไหม
ครับ
โอเค เยี่ยมเลย เย้เราทำสำเร็จแล้วโอ้อะไรเนี่ย โอ้ผีเสื้อล่ะ ลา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  ว้าวนี่ของแม่เหรอจ๊ะ ว้าวขอบคุณนะลูกรัก ลูกอยากช่วยแม่ไหมจ๊ะ
อยากครับ โอ้
เล่นสนุกเล่นกับแมวระบายสีอ่านหนังสือทำความสะอาดไปนอน
ได้ครับแม่คริสนี่คือ Lightning McQueen อ้าวนี่คือรถที่เร็วที่สุดในโลก อ้าว ชอบไหม ชอบอ่านหนังสือเรียบร้อย ไปไปไปแม่ จับให้ได้ เล่นกับแมวเรียบร้อย อ้าวอ้าวคริสไปเล่นข้างนอกกัน ว้าว ว้าวคริสมาเล่นกัน จ้าจ้าจ้าอุ๊ยไปกันเลย เล่นเล่นเล่น เตรียมตัวพร้อมไป เล่นสนุกเรียบร้อย ว้าวเหลืองทองเขียวอยากระบายสีไหม ไปหาแม่กัน
อยากระบายสีเหรอจ๊ะ เครื่องบินดีไหม
ได้ครับ
ได้เลย
เจ๋ง อ้าว ว้าววิถีชีวิตของคริส เจ๋ง ระบายสีกับคริสเรียบร้อย
Okay.
มาแข่งรถกันโอเค ไปเลย ฮ่าฮ่าวู้ฮู้ ขี่รถเรียบร้อย ว้าวคริสอันนี้ของพี่นะ เจ๋ง
ได้เวลาทานอาหารเที่ยงแล้วจ้า อันนี้ของลูกนะนิกกี้และอันนี้ของลูก
ชอบไหม ชอบ อะไร ไม่ไม่ไม่ อะไร <laughs> กินเรียบร้อย บายบาย ฝันดีนะบายบาย พักผ่อนเรียบร้อย แม่ครับผมทำเสร็จแล้ว
ลูกเป็นพี่ชายที่ดีที่สุดเลยโอ้ลูกรัก
ครับ